ทั้งหลายนะครับจะมอบเงิน ให้กับทางโรงพยาบาลไปดำเนินการจำนวนเท่าไหร่ลูก
สองแสน
สองแสนบาทสาธุแน่ผมไม่พี่น้องเอ้ย
วันนี้มาเก้า
เก้าคนค่ะ
เก้าคนครับ
ครับ ท่าน ครับตอนนี้หลวงตาได้มอบ งบประมาณในการสร้าง ห้องน้ำ ผู้พิการที่โรงพยาบาล อำเภอวังยางเรียบร้อยแล้วครับสาธุ
เอาดูดูค่ะถูกไหมคะ
ทุกคน ครับผม
ครับเดี๋ยวให้การเงิน ครับ พอครับ ครับผมครับ
จะได้ได้ยินกันทั่วทั่วถึง
ห้องน้ำเดิมทีโรงพยาบาลวังยาง มีห้องน้ำอยู่แต่ว่า ห้องน้ำผู้พิการเนี่ยมันใช้งานไม่ได้แล้วก็คนไข้ก็เยอะขึ้นครับเดิมทีเนี่ยมีอยู่สองห้องครับผมแต่ตอนนี้คือมาขอเมตตาจากหลวงตา อยากได้ห้องน้ำผู้พิการซึ่งเวลาเข้ามาประเมินแล้วเนี่ยให้มันผ่านทุกครั้งเดิมทีมันไม่ได้มาตรฐานถ้าประเมินแล้วมันก็ตกทุกครั้งก็จะมีห้องน้ำผู้พิการหนึ่งห้องแล้วก็ห้องน้ำชายสามหญิงสามเอ้ยชายสองหญิงสองแล้วก็มีห้องอาบน้ำให้คนไข้ให้ญาตินะครับ พอดีช่วงนี้คนไข้มันล้นตึกแล้วญาติมาดูแลคนไข้ไม่มีไม่มีห้องอาบน้ำนะครับก็เลยมีห้องอาบน้ำให้ชายหนึ่งห้องหญิงห้องเป็นทั้งหมดเจ็ดห้องมีพิการหนึ่งห้องแล้วก็ชายหญิงอย่างละสามครับผมทั้งหมดก็ประมาณ สองแสนบาทครับผมสามแสนบาทครับ
สามแสนแต่ว่าเรามีเงิน
เรามีเงินที่เหลือจากอาคารเดิมที่หลวงตาได้เมตตาเป็นอาคารทางเดินหายใจเหลืออยู่หนึ่งแสนบาทนะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเมตตาอีกสองแสนบาททั้งหมดสามแสนบาทซึ่งจะนำไปสร้างเป็น ห้องน้ำให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลวังยางครับทั้งหมดงบสามแสนบาทครับ
สาธุ